สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจุ้ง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 นะฮะอยู่กับพี่ไบค์นะครับวันนี้มาที่ร้านเพราะว่าจะมาแพ็คกล่องสุ่มนะครับ คือลูกค้าถามเยอะมาก ตอนแรกว่าจะทำแค่รอบที่แล้วกับจะทำรอบวันเด็กนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับอดรนทนไม่ไหวก็เลยต้องทำก่อนนะครับ เพราะลูกค้าแบบว่าอยากสุ่มเยอะมากเพราะว่ารอบที่ผ่านมาคือหมดภายในเสี้ยววิเลยนะครับ แล้วก็ของที่ใส่เนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มปังปังสุดปังนะครับ แล้วก็คุ้มค่าทุกกล่องไม่จกตาแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับอ่ะให้ดูก่อนละกัน เดี๋ยวจะรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะอ่ะอย่างกล่องนี้อ่ะล็อตนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะสุ่มใส่เสื้อนะครับ หมายถึงว่าสุ่มลายนะ แต่ใส่ให้ทุกกล่องเลยนะครับ เป็นเสื้อ
ลุงมีแต่คนถามนะเนี่ย
ลิขสิทธิ์ของโพนี่นะครับลายลิขสิทธิ์เลยนะลายลิขสิทธิ์เลยนะ
นี่ขอนี่หน้ากล่อง
ของ VLM นะครับ ตัวนี้เป็น Exclusive ร้าน PONYTHSHOP นะครับของทาง Hasbro นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ปกติตัวละ 350 บาท ก็คือใส่ไปเลย ใส่ไปแบบเราไม่นับทุนด้วยนะครับ ก็คืออยากจะใส่เฉยๆนะครับ อ่ะ อย่างกล่องแรกอันนี้เปิดมาก็คุ้มแล้วนะฮะ ราคากล่องละ 999 นะครับ 999 บาท แค่กล่องนี้กล่องเดียว 1,495 LL อีก 650 กล่องนี้ก็ 2,000 แล้วนะครับ 2,000 แต่ซื้อในราคา 999 และเราแถมเสื้อ 350 ลงไปด้วยนะครับ เปิดให้สุ่มหรือยัง เปิด4โมงเย็นครับกำลังรีบแพ็คอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้4โมงเย็นแล้วนะครับอ่ะกล่องนี้นะฮะ อย่างกล่องนี้ อันนี้คือมาใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่ล่าสุดจากอเมริกา เมื่อกี้ก็ใหม่ อันนี้ก็คือใหม่ล่าสุดจากอเมริกาเหมือนกันนะครับ แล้วไม่มีขายที่ไหนด้วย มีขายแค่ที่ PONYTHSHOP นะครับ พี่ไบร์ทอย่าลืมเซล่าของหนูโอเค เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วเดี๋ยวเพชรถ่ายให้ดูนะครับ นี่ อันนี้กล่องเดียวก็เท่าไหร่แล้ววะ พี่โกอันนี้กล่องเท่าไหร่เนี่ย 1,795หรือ 1,995เอา 1,395อ่ะ ไปเลยนะ 999 มีคุ้มมากคุ้มน้อยแต่คุ้มทุกกล่อง อ่ะโห อันนี้สุดคุ้มเลย มีทั้งเนซึโกะนะครับ มีเสื้อ แล้วก็มีเซเลอร์จูปิเตอร์นะครับ กล่องนี้ก็ประมาณ 1,400นะครับ อุ๊ย อันนี้สำหรับสาวกดาบพิฆาตอสูรนะฮะ กล่องนี้ก็คุ้มนะฮะ กล่องนี้ก็คุ้ม มีทั้งอุซุย650 นี่ มีพวงกุญแจเนซึโกะตัวนี้ 179 นะครับ มีทวิงเกิลดอลลี่ 299 มีนาราบุนนะครับ 179 นะ ไปเกือบ 1,500นะครับ อันนี้ก็ 999 นะครับ อะไรอีกดี อ่ะ กล่องนี้ดีกว่า น่ารักมาก อันนี้เป็นน้องมิกุ มีมิกุ มีเซเลอร์มานะครับ มิกุ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น noodle stopper figure นะครับ เอาไว้วางเวลาเราทำแบบมาม่า cup อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปวางทับไม่ให้มันแบบเผยออกมานะ เก๋ไหมคือขนาดต้มมาม่ายังต้องมีแบบ figure วางไว้บนถ้วยมาม่าคิดดูแล้วกันนะฮะ วิพี่โกมีคนชื่อมูฮัมหมัดมาดูด้วยอ่ะ แก่งพี่ข้างร้านนะฮะอ่ะ Hairable รุ่นใหม่ล่าสุดโอ้ยนานานาเซอร์ไพรส์นะฮะรุ่นล่าสุดนะอันนี้เพิ่งลงเลยขายราคาเท่าไหร่นะราคาเต็ม
ราคาจริงก็คือ1,795
1,795เอาไปเลย999มีเสื้อด้วยอีก350 2,000 999นะฮะ คุ้มมะ คุ้มเวอร์ปังเวอร์ นะ กล่องนี้มีบาร์บี้ลุค กล่องนี้มีบาร์บี้ลุคนะครับแล้วก็มีเสื้ออันนี้เท่าไหร่นะราคาเต็ม
บาร์บี้ลูก1,350
1,350นะครับ999จ้า999นะจ๊ะ ราคาบอกแล้วว่าปังทุกกล่องอุ้ย อันนี้ก็สาวกดาบพิฆาตอสูร650 450นะฮะอุ้ยจริงๆมูซันแพงมากนะเห็นราคา resale แพงมาก อ่ะ
พันกว่าบาทอ่ะ
พันกว่าบาทเนาะ
สองเดียว
มีนาราบุนนะครับมีกล่องสุ่มมีซองสุ่มสติกเกอร์นะครับแล้วก็มีเสื้อนะครับราคาเกิน 1,300 แน่นอนนะครับเอาไปเลย999นะครับ อะไรอีกโอ้โหเอากล่องนี้ก็คุ้มอยู่นะเนี่ยกล่องนี้ก็คุ้มกล่องนี้ก็คุ้ม เดี๋ยว จะหา ชึบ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  จริงๆอ่ะคุ้มทุกกล่องแหละนะฮะเพราะว่าเกิน 1,300 ทุกกล่องเลย นี่ คราวที่แล้วคนเรียกร้อง hair long hair นะครับใส่เพิ่มให้แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้จริงๆราคาเต็มก็แพงนะครับใส่ไปเลยราคา999ไม่พอ มีทันจิโร่นะครับ WCF ให้อีก450นะ ไปเลยเกือบ 2,000 นะครับใน999นะฮะราคา999อันนี้ก็สุ่มในสุ่มนะครับมีทั้งเซเลอร์มามีทั้งเสื้อ มีทั้งกล่องสุ่มนะครับโทคิโดกิของแท้รุ่นล่าสุดด้วยนะครับใส่ของรุ่นล่าสุดเลยนะอันนี้จะมีบางคนถามว่ามีรุ่นเก่าไหมก็มีบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของรุ่นใหม่เลยนะครับนาราบุนก็ของรุ่นใหม่นะครับ ส่วนใหญ่จะใส่ของรุ่นใหม่ไปเลยนะครับนี่เห็นไหม จัดเต็ม สุดปังอย่างตัวนี้เป็น Exclusive เลยนะทุกคน ตัวนี้เป็น Exclusive เลยตัวนี้เป็น Exclusive เลยนะครับไม่มีขายในประเทศไทยปกติมีแค่ที่ร้าน PonyThshops ไม่พอเราใส่ไปเลยนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น Special Edition นะครับแล้วก็ทำเป็น Hairable ที่ทำร่วมกับ Trolls World Tour นะครับตัวนี้ สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวจะทำกล่องราคา 1,599 บาทเพิ่มด้วยนะฮะทำราคา 1,599 บาทเพิ่มด้วยไหนมีใครอยากให้ใส่อะไรบ้างคอมเมนต์บอกเลย
เพราะวันนี้มีลูกค้าบอกว่าช่วยทำกล่องสุ่มให้ลูกสาวหน่อยอยากได้งบประมาณ
เดี๋ยวรอพี่กดติดราคาก่อนแล้วพี่
1,500เราก็เลยเอ๊ะในเมื่อทำแล้ว
จะได้สุ่มจริงๆ
ทำ จะได้สุ่มจริงๆ
จะได้สุ่มจริงๆ
ก็เผื่อแบบลงขายให้คนอื่นด้วย
นี่เลยไหมอันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่
1,995
1,900 1,995ใส่ใน1,500ไปเลยไหมล่ะ ใส่ใน1,500ไปเลยอ่ะ
ได้
เดี๋ยวพี่เลือกใส่ใน1,500ไปเลย มา
สีเขียวใหม่
โอเค ไปเลือกรุ่นใหม่ให้รุ่น2อ่ะนี่เจอแล้วซีรีส์2อ่ะ ซีรีส์2มาใหม่ใส่ไปเลย อันนี้กล่องละ1,599นะฮะ รอ4 โมงอยู่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับน้องโยกอ่ะ อันนี้กล่อง 1,599 จะมีแค่8กล่องนะครับกล่อง 1,599 จะมีแค่8กล่อง ทำแค่8กล่องนะครับอันนี้ 1,999 1,995ใส่ไปแล้ว1ใส่อะไรอีกอ่ะ พอแค่นี้เหรอไม่พอหรอก อะไรอีกดีอ่ะ
เดี๋ยว
ระวังไปก่อน ใส่อะไรอีกดีทุกคนเม้นได้นะว่าอยากให้ใส่อะไร
อืม
ใส่อะไรอีกดี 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 ใส่ Twinkle Dolly ไหม ใส่ Twinkle Dolly ไหม299พี่โก
อืม
บอกเดี๋ยวแล้วนะคะ <laughs> ป่ะคือตอนแรกพี่โกบอกว่า คือเอา 1,995มาใส่ 1,599ก็พอกล่องเดียวก็พอแล้วไม่พอ <laughs> อยากให้มีกระจุกกระจิกอีกหน่อยนึงเสื้อก่อนแล้วกันเนาะ
เสื้อทุกกล่อง
เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนเลยหนึ่ง ใส่เสื้อก่อนหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บพี่ไปใส่ Twinkle Dolly ดีกว่า มีทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองเลยน้องหยกช่วยพี่ใบเลือกหน่อยใส่ใครดี ใส่ใครดี อ่ะอันนี้แล้วกัน character จะได้ไม่ซ้ำอ่ะ ใส่ใครดีน้องหยกให้น้องหยกช่วยเลือก ใส่ใครลงไปในกล่องสุ่มดี ใส่ใครดีใส่ใครดี ทุกคนช่วยกันพิมพ์ได้นะ
เดี๋ยว กล่อง 1,599 เปิดจอง6 โมงดีกว่า
โอเค แม่อะไรก็จะเปิดจองพร้อมกันไปเลย ใส่คู่พี่น้องไหมคะ ใส่คู่พี่น้องนี่หรอ นี่หรอ เลือกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวพี่โกตบ <laughs> เดี๋ยวพี่โกกระชากคอพี่ไหว อุ้ยเราอยากใส่อันนี้จังเลยอ่ะ
ได้นี่ก็ได้นี่เรนโบว์ไฮรุ่นเชียร์
อุ้ยได้ อันนี้เท่าไหร่
ฮะ
คุณเชียร์เหรอใส่เลยนะ
ใช่ว่ารุ่นเชียร์มันก็ราคาจริงมันก็1,995เหมือนกัน
เอาเหรอราคาเต็มก็1,995หรอ
ใช่
โอเคอ่ะเอาใส่ อยากใส่แบบหลายๆอย่างอ่ะ
หาสิ
อยากใส่แบบหลายๆสิ่งอ่ะ ไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อย แฮร์ดอเรเบิล เอาตรงนี้ไปก่อน สีม่วง ใส่เซนิสึได้เลยครับคุมโทนไปไหนแล้วล่ะ อ่ะใส่แล้วใส่เซนิสึแล้ว อ่ะ อันนี้กล่องใหม่ ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนหนึ่ง ปลาเซเลมาเซเลมาหนึ่ง แฮดอนหนึ่ง ไม่พออ่ะ ใส่อะไรอีกอ่ะ จิ้มอันนี้ให้หน่อยดิ โทนเหลืองโทนเหลือง ได้บางปีไหม
นะ ยังได้อยู่
อ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้1,400อันนี้มัน2,000แล้วนะ อันนี้กล่องสุ่ม1,599นะครับแต่ในนี้ตอนนี้2,000แล้วแต่พี่ไม่อยากใส่อีกอ่ะ
ถ้าของในร้านไม่มีก็ไปหาร้านอื่นมาใส่
อุ้ย แรงมาก
ด้วยครับฝากทรานส์ฟอร์เมอร์
อยากได้เนซึโกะตัวใหญ่อีกตัวได้ไหม
อ๋อเนี่ย ขอกินแล้วกัน
เอาเหรอ
เพื่อหยิบงานรับบุญให้เรากล่อง
อ่ะฮะ นาละบุญ อ่ะ ใส่บายด้วยบายหมดสวัสดีค่ะบายหมดใส่ก็หุยมี เอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ ได้รอบายแป๊บหนึ่งรอบายแป๊บหนึ่ง อ่ะใส่ทองกิโลกิไปอีก 2,350 รู้สึกว่ายังไม่พออ่ะ 2,350 แล้วจุดนี้ 2,350 แล้วจุดนี้ อะไรอีกดีอะ เลือกไม่ถูก อันนี้ได้ไหมพี่หลอ
อืม
อ่ะ 2,350 2,500นี่นะ 2,500 2,500เอาไปเลย 1,599 กล่องนี้ <laughs> สนุก ได้เวลาหรือยังพี่โกะอีกครึ่งชั่วโมงครับ คือที่จะเปิด4 โมงไม่ใช่เลยเพราะว่ารีบแพ็คอยู่ ใจเย็นนะทุกคน
งั้นเธอควรลงไลน์แล้วแหละแล้วมาช่วยฉัน
ไม่เดี๋ยวต้องทำในตัวกล่องนี้ก่อนไง
ก็ไม่ต้องทำให้ครบก็ได้ก็ต้องรีบมาช่วยไง
อ๋อโอเคโอเค อาจจะพี่โกะใกล้เสร็จแล้วใช่ปะ
อืม
อันนี้ใส่ได้ไหมพี่โก
ได้
อุ้ย อ่ะเดี๋ยวพี่โกเดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่โกแพ็คก่อนดีกว่าจะได้ทันนะครับรับบทขาดทุนแล้วหนึ่งไม่เป็นไรครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวปีหนึ่งทำแค่ครั้งเดียว <laughs> หมายถึงว่าปีหนึ่งทำแค่ช่วงเดียวไม่ได้ทำตลอดนะครับไม่ได้ทำตลอดนะ รอบนี้เสื้อยืดโพนี่มีครับให้ทุกกล่องเลยเสื้อยืดโพนี่ให้ทุกกล่องเลยนะครับเสื้อยืดโพนี่ให้ทุกกล่องเลย
เดี๋ยวมาเอากล่องไปลอง
ได้ พี่โกลูกค้าอยากได้บายด้วยเราสามารถฉกแอบฉกบายได้ไหมพี่โกบอกจะให้ฉกบายด้วยเดี๋ยวขออนุญาตไปฉกบายก่อนเอามาใส่ เดี๋ยวขออนุญาตไปฉกบายมาใส่ก่อนใครได้ก็คือโชคดีแล้วกันนะโอเคทุกคนไปแล้วเดี๋ยว4 โมงเย็นเจอกันนะคะขอบคุณนะครับรอบนี้มี999นะครับ30กล่องแล้วก็มี 1,599 แค่8กล่อง เหลือไม่ถึง8แล้วเพราะว่ามี คุณพ่อที่เป็นจุดเริ่มต้น ในการทำราคานี้จองไปแล้ว2กล่องเหลือ6กล่องนะทุกคนเดี๋ยวรีบไป เอาบายไปขุดบายก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคนขอบคุณนะครับ LL Twin ใส่ใน999หรือ 1,599 ใส่ใน999ครับคุ้มมากใส่ใน999โอเคทุกคนไปแล้วคือ599พยายามใส่กล่องใหญ่ๆนะคะใส่กล่องแพงๆนะบ๊ายบาย